ดาว ขำมินเปิดตัวเมียสวยกำลังท้อง พบรักข้างถนน เผยชีวิตคู่ สิบสาม ปี สุดโรแมนติก เปิดชีวิตคู่ สิบสาม ปีสุดโรแมนติกครับ ปูภรรยาดาว ขำมิน กำลังตั้งท้องใกล้สี่เดือนแล้ว อยากมีลูกมานานเพิ่งสมหวัง ภรรยานะครับกล่าว ปูภรรยานะครับเผยบอกว่าพบรักดาว ขำมินเจอกันข้างถนน ตัวเองขายของในตลาด เขาเดินไปหยิบหยิบดูดูแต่ก็ไม่ซื้อ เมื่อถามว่าถูกใจอะไรดาว ขำมินนั้น เมียก็ชี้ไปที่ฟัน บอกติดใจฟัน เมียเผยบอกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง บางวันเขาก็คุยคนเดียวบ้าง คุยกับแมวบ้าง บางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ลุกขึ้นมานั่งคุยกับแมว ดาวเป็นคนอิสลาม ส่วนปูนั้นเป็นพุทธ มาเข้าอิสลามตามสามี รักเมียคนเดียวไม่มีคนอื่น เมียเผยว่า สิบสาม ปีมีทะเลาะกันบ้าง เราคุยกันกับเขาไม่รู้เรื่อง เราพูดกับเขาอีกอย่างหนึ่ง เขาก็ไปอีกเรื่องนึง แต่ถึงเขาจะเป็นแบบบ้าๆบ้าง แต่เขาก็ชอบช่วยเหลือคน เห็นใจคนอื่น ชอบเขาก็ตรงนี้ ดาวนะครับยังยืนยันว่าเมียต้องมาที่หนึ่ง ก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะโชว์หวานออกสื่อแต่งเพลงสดให้กับภรรยา อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ